พาไปเที่ยวจังหวัดระยอง มีโอกาสได้ไปท่องโลกใต้น้ำกับที่นี่ระยองอควาเรียมบ้านเพ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง ขอบอกเลยว่าเด็กๆต้องชอบที่นี่แน่นอน มีปลาหลากหลายชนิดให้ได้ดู ตอนนี้ค่าเข้าผู้ใหญ่จะอยู่ที่ 30 เด็ก 10 บาท เขารับเฉพาะเงินสดนะทุกคน มีสัตว์ให้ได้ชมกันตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องเต่าทะเล น้องปลาการ์ตูน พอเดินเข้ามาข้างใน ก็จะได้เห็นปลาหลากหลายชนิดเลย และก็ได้เห็นกับตู้กระจกขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นๆในตู้เลยก็คือมีปลาหมอทะเล ที่พอดูใกล้ๆตัวเขาใหญ่มาก พอเดินวนลงมาข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของอุโมงค์ใต้น้ำและจุดนี้เวลาถ่ายรูปออกมาก็สวยเลยแหละทุกคน ในส่วนของชั้นล่างก็จะมีสายพันธุ์ปลาให้ได้ชม และก็มีตรงนี้เลยทุกคนที่เราจะได้เห็นกับการที่เขาทำแบบจำลอง แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิดได้เห็นน้องปลาฉลามแหวกว่ายในสระนี้ด้วย นอกจากความรู้เรื่องสัตว์ทะเลแล้วยังมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างเช่นวิถีชีวิตของชาวประมง และเรื่องเกี่ยวกับเปลือกหอยต่างๆ ให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติม เปิดให้เข้าชมกันตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์และวันอังคาร ใครที่เป็นสายชอบโลกแห่งใต้ท้องทะเลต้องไปเที่ยวให้ได้ เพราะสะดวกจะรีวิว บอกเลยว่าไม่ควรพลาด